บ่เป็นหยังดอกแม่มึงนี่ก็ซื่นบานอยู่หั่น เอาน้องแดงคือโตเปียกไว้นั่นซะ
เออ
นอน
นอนคือว่าพูด
นอน
ทำแม่ปลุกเอา
ฮ้อนแน่เบิ่งน้องคือสิเมื่อยสาวนวลนี่
โอ้น้องแดง คือสีชันๆบ่แม่นไข้แห้งบ่
แม่สิโตเฮากระจาน
อืม
คือสั่นหนาวซะนะไปนุ่งเสื้อเปลี่ยนเสื้อใหม่ติล่ะ
เป็นเชียงใหม่ไปลูกไป
นุ่งเสื้อขึ้นอ้าวบ่นุ่ง สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสายลุยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อสาวนวลมานี่ก็อยู่ที่บ้านน้องแพรวพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มานี่พ่อแม่พี่น้องทางบ้านน้องแพรวเพิ่นนี่ต่อเติมออกมาข้างหน้าบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สร้างเพิ่นกำลังทำ หรือว่าเฮ็ดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้ยินข่าวทางพ่อเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ว่ามาแต่หาหมอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่รู้รายละเอียดปานใดเนาะทางสาวนวลก็ได้โดย ก็มื้อก่อนน่ะสาวนวลก็ว่าแนะนำให้เพิ่นไปกวดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อความ รู้หรือว่า ความเป็นของเพิ่นหั้นล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย จั่งใดก็ไป เบิ่งไปชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ถ้าผิดพลาดการใดก็สาวนวลเว้าผิดเว้าถูกก็ ความรู้บ่ทั่วถึงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยนำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็ให้ ทุกๆคน FC ทุกๆท่านอย่าลืมเข้ามาติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องสาวนวลก็สิเข้าไปหาทาง น้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่รู้ว่าน้องเพิ่นสิอยู่หรือบ่อาจสิบ่อยู่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มานี่เห็นโต๊ะเห็นตั่งเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่อยู่ ทางน้องเฟียวเพิ่นได้โต๊ะได้ตั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่งจะมาใหม่ๆเด้นี่เนาะ ทางเพิ่นได้แอ้มรั้วแอ้มหยังได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดรั้วเฮ็ดหอยแล้วบัดนี้เนาะ เพิ่นบ่อยู่พ่อแม่พี่น้องจักเพิ่นไปไส ห้องน้ำห้องในเพิ่นก็แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้งาม เสียทีแต่ว่าไกลแหน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวอ่อน
จบแล้วยังไม่ได้
ข้าวเพิ่นก็งามพ่อแม่พี่น้องเขียวอมทุม โอ้สบายดีทั้งสร้างเนาะ ต่อเติมมาเรื่อยๆนี่
มาลงมาคิดตัวนี้ขึ้นตู้ มาคิดขึ้นทางขึ้น
<laughs> ทั้งสร้างเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวคอยจะยึดเสาตัวนั้นเด้
ได้คู่ได้คนช่วยกันเนาะ
คอยจะยึดเลย
นี่ก็สาวนวลก็บ่ได้ไปไกลอีกพ่อแม่พี่น้องก็มาเยี่ยมมายาม ทาง น้องเอมี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เขตเดียวกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เลยขี่รถไกลขึ้นมา หาแพรวพ่อแม่พี่น้องบ้านน้องเดงครับ โดย ก็คนละบ้านพ่อแม่พี่น้องกับบ้านน้องเอมี่เนาะ บ้านน้องเอมี่ก็ เป็นหมู่บ้านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือหมู่บ้านหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตัวนี้บ่ได้เดี๋ยวเฮาสิต่อใหม่ เดี๋ยวต่อใหม่
สร้างเพิ่นกำลังทำพ่อแม่พี่น้องรอบแดงๆ
ใครจะเอาทีมงานมาเพิ่มบ่ ถ้าบ่ได้มันบ่คักเนาะบอกกันเนาะตอนนี้
นี่ก็เพิ่นกำลังเคิงพ่อแม่พี่น้อง เสือกเพิ่นสิเคิงแล้วก็บัดเบิ่งเนาะพี่น้องความกว้างความยาว ความเที่ยงของเรือน
โอ้ย
นี่คือเรื่องตำไม้ลงเลย
มาไปเอาไม้หมอนมา
ไม่หมอนกลางนะกินคือแล้วได้ตีนะ
ไม่หมอนมา
ใช่ไม่หมอน
มา
ไม่ต้องใช้หมอนนะ
ต่อเติมมา
ใช้หมอนได้มันไม่หลายไปเลย
ยามค่ำๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกล้องสิบ่ชัดปานใด
มันเลยเขาทั้งแหน่งไม่ได้ยังขับ
เสาใหญ่
มึงดูความมันแก่นบ่ได้เว้าคุณไปโยมนี่ บ่ได้ญาติมันฮักมันเด้
รับประกันเท่าไรก็สร้างบ่ได้ รับประกันคือห้องน้ำบ่
เออคือกัน
โอ้ จะมีปัญหาใน2 ปีเนาะ
เออถามมันเช่มันยังไปบอกแล้ว ส่งพี่แต่ว่าเอาเงินนำเนี่ยแล้ว เป็นร้อยเนาะ
<laughs> จักว่าแนวใดเนาะ
ได้แล้วอยู่แล้วบาท
เห็นบ่ห้ามแต่
ลงเลยแล้ว กดลงถมเลยแล้วบาท
จริงอ่ะ มาแล้วชอบพี่เครื่องอะไรเจ้าชื่อว่าเอ๊ะ ชม
สังกะสี
เออนี่คือกัน
อ้ายมื้อนี้น่ะสิเอาทางนี้แล้ว
คันเฮ็ดมื้อเดียวก็ไวเติบเนาะ
นี่คนนั้นนี่
แต่ตัวนี้ก็
อาจสิมื้อเดียวพี่น้องเพราะว่าทางเสาเพิ่นก็ยังบ่ได้ฝังเนาะ
ผมมุ่งนี้เขาเห็น
โดย
มาที่นี่ก่อนมือจะว่าให้ดูหลังมัน
มามือเนี่ยครับ มามือมีแต่ปรับพื้นนี่
แทบได้แล้ว
เพิ่นปูแป้นเลย
แล้วไปเลย
แป้นแล้วจะปูแป้นให้อันนี้ที่ว่ามันเหลือกะเอาไว้เฮ็ดแนวอื่นเนาะตู้เนาะ
ไหน
เดี๋ยวอื่นแล้วไม่เหลือนี่เลย
ไปแล้วกี่ถังนี้
โอ้
นี่ปิดของ
โดยที่กองนั่น
เออเฮ้ยใช้งานได้
เพราะว่าคันเฮาสิซื้อเป๊ะๆมันก็บ่มีเนาะ
บ่
มีแล้วไม่เอามันก็ดีด้วยได้
แป้น
เอาไปมัน ไป
เรียบเนาะงาม
แป้นเรียบร้อย
เจ้า เชือกให้มันดัน
ร้อยบัดนี้งามคักปัญญา
น้อยพระเสียเป็นอันตองมันให้งามเดียว
เพื่อนอยู่นี่คราวเดียว มามื้อนี้เลย โทรหาให้สั่งสังกะสีเลยเพิ่นว่า
เก็บของมัน
โอเคพี่น้องทางสาวน้อยก็สิมาแดงก่อนเนาะทางน้องเพียวหรือว่าพ่อแม่เพิ่นบ่อยู่พี่น้องก็สิได้ไปหาทางน้องแดงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นคือว่าบ่สบายหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้องก็มาฮอดมาถึงเพื่อนน้องแดงแล้วพี่น้องเอ้ย น้องแดงเนาะ ริมน้องเพว่าก็บ่มีพี่น้องก็มีแต่ชาว เฮ็ดงานเนาะ
ยา เข้าก้อนยาก็ได้ มันเบิ่งมันเมื่อยได้ตลอด
เฮ็ดไปเลี้ยงกูมาลูกกับแม่ว่ะลูกกับแม่ว่ะ
อ๋ อเป็นหยังอะน่ะเป็นหยังอะน่ะ
เอาลูกได้พักไข่เปิดสามเนาะตู้ไข่ในแม่ต่อ้บาดนี้
มามื้อนี้ โอ สบายดีน้องแดงเป็นหยังอันนี้คือโศกเศร้าแท้นี่ บ่สำบายบ่ โอ้สบายดีทาง
สำบาย
บ่เวียงว่าลูก
บ่าวตูนเพิ่นเนาะ
โดยสบายดี
กับแม่ลูกกับแม่
สบาย
สบาย
สาวนวล
ดี
ดี
เนาะ FC ของสาวนวลพี่น้องเอ้ย
เด้อ <laughs> อา
มาทั้งน้องเพิ่นก็บ่สำบายสาวนวลเด้
บ่สำบายซ้ำเนาะ
แม่น
ก็ได้ยินข่าวเพิ่นอยู่ได้แหละไผก็เว้าตอนสิมาหะ ไผนะ
ยิ นบ่เวียงบ่
ว่าเป็นไข้เป็นแม่เป็นลูกว่าบ่
เออไข่ข่อย
ทางเจ้าก็เป็นบ่
มีแต่
เป็นคือกัน
คนบ่สำบายเนาะ
ตายบ่มีไผอันว่าเดินนางแบบให้เบิ่งกับอันเต้นรำให้เบิ่งแล้วซะนี่
แต่ว่าเต้นรำเดินนางแบบรู้ว่าบ่จักจังว่าเป็นไข้เนาะสาวนวล
แม่นบ่
ออกงานบ่อยโพด
อืม บ่เป็นหยังดอกแม่มึงนี่ก็ซื่นบานอยู่หั่น อ้าวน้องแดงคือโตเปียกว่านั้นซะ
เออ
นอน
นอนคือว่าพูด
นอน
ทำแม่ปลุกเอา
ฮ้อนแน่เบิ่งน้องคือสิเมื่อยสาวนวลนี่
โอ้น้องแดง คือสีสั่นๆบ่แม่นไข้แรงบ่
อืม แม่สิโตเฮากระจาน
อืม
คือสั่นหนาวซั่นน่ะไปนุ่งเสื้อเปลี่ยนเสื้อใหม่ติล่ะ
เป็นเชียงใหม่ไปลูกไป
นุ่งเสื้อแขนอ้าวบ่นุ่ง
เปลี่ยน
อยากนอนแหละเบิ่งเมื่อยพี่น้อง
เจ้าอยากนอนก็ไปนอนโลดล่ะเด้อไปพักผ่อนโลดเด้อ
มันนอน มันนอน ไม่ตูมผมตา
เออไปไปไปนอนพักผ่อน
อืม
โอ้ผมเปียกเลย
กินยาแล้วบ่กินหืดกินยาเลย กินได้ยานะ
กินแล้วมันก็กินจ้าก่อนข้าวเข้าไปกินข้าวเช้าก็ไปกินแบบคุมมากินแล้วก็ลูกจะสองคำ
อืม อืม
ขอแน่แม่ขอแน่กินแน่ว่ากินข้าวได้จะสองคำบ่กิน
ไปไข้เพิ่นนั่นน่ะสั่นหนาวไข้
อืม
กูคุมไม่กินบ่กินแม่บ่จากแม่เออบ่จากบ่จากคุมกินแม่บ่กินก็จะสองคำ
บ่ เอ่อ
แม่จะมือแม่ขึ้นมาแต่วัดนี่เด้
มื้อเช้านี่นะ
โดยเช้าแล้วเอาคุมเคยกินจาเอากินก็ลูกว่ากินก็ข้าวหน้ามากินก็แม่ขอแน่เอามาจากแม่เอ้ย
อืมแม่นเด้อเป็นไข้ส่วนหลายเนาะสำนวนเนาะ
คือ
โดยแม่น
อา
ปากไข้บ่อยากเดะ
แม่น
กินบ่แซ่บ
แต่ค่อยเดี๋ยวเวียงมาชาติค่อยนอนกองอยู่สามคนน่ะค่อยเอาแพรปกหัวไว้บ่ห่มปกหัวไว้
บ่ฮู้รสชาติพู้นแหละ
ลูกแม่ซักมาให้นอนกองอยู่ว่าป้าว่าลูกมาว่าไข่บ่ผัวเอาไข่แล้วผัว
โดย อา อืม
ติดเชื้อกันเลยเด้อถ้าว่าเป็นผู้หนึ่งนะ
มี
อืม
แม่น
ผู้ลูกชายเจ้าเด้เซาแล้ว
ค่อย ไข่เนี่ยค่อยก็ติดน้ำลูกค่อยแล้วบักตูมน่ะก็จะค่อยจะไข่นะ
อืม
บ่
ฮ้วยย้านติดคือกันเด้นี่
เลย อืม
เนาะสำนวนนี่
<laughs> อืมเว้าไข้หยังนี่ต่อเนื่องนี่ย้านคือกันเด้
แม่นมันร้อนมันอ้าวโพดบ่หรือว่าจั่งใดเนาะสำนวนเนาะ
ที่แม่นๆอากาศเปลี่ยน
เพราะว่า ปรับนำแทบสิบ่ทันพี่น้องเอ้ย
อากาศเปลี่ยนส่วนหลายก็
อากาศนี่ก็ได้
ค่อย
กินเย็นหลาย
คันค่อยก็ แต่คันช่องเถือกคนนั้นไม่นอนเช็ดตัวให้ลูกอยู่
โอ
อืม
ตูมนะ
้
น้ำไม่นอน
โดย
ไอ้เวียงว่าเจ้าเป็นคือบ่นอนว่าสินอนได้ลูกไข่ก็เช็ดตู้หัวก็ฮ้อนคือไฟนี่
อืม โดย
อืมแล้วมาคืนมาแกะไปห้องหมออีก
ฮะ เมื่อคืนนี้
อือค่อย
ไปโรงหมอบ่
ไปแล้วค่อยพาพ่อมาแค่พาไปขี่รถจักรไป
อา
หมอใช่หมอสุขศาลานี่
จุฬานี่แล้ว แล้วชักใจเข็มมือมีสามเข็ม
ทั้งเบิดนั่นบ่
อืม ข่อยมือน่ะข่อยก็ซักจะช่วยแน่สองเข็ม
จัก เสียจักพันบัดนี้
อืม
ข่อยก็ซักข่อยก็ จะช่วยน่ะแล้วบางจะให้ เนี่ย40,000โตแล้วซักกับเช้านี่30ข่อยไปซักข่อย
อืม เข็มหนึ่งหั่นบ่ ยาหยังน่ะ
เข็มหนึ่ง จะระวังอะเด้
ยา ยาที่ไข้นี้
อืม
อ๋อ
แล้วว่านี่มาเธอไปชุกจัดลาเด้อแล้วบอกฮะ เลยประตูมันไข่แห้งแล้วอ่ะ
โอ้
ผมก็ไปน้ำมือคืนนี่แล้วผมมาจากในเหตุ ผมก็ย่างหวนคือบ้าแล้วผมก็
โอ้ <laughs>
เออ
เฮ็ดหยังบ่ถูกบ่
เฮ็ดยังบ่ถูกมันไข้แห้งก็เช็ดโตอยู่ข่อยปลุกผัวข่อยเอ้ยลุกไฟผัวเฮ้ยเอ้ยมานั่งอย่างผัวข่อยอยากนอนไปก็นอนเนี่ยข่อยอยากนอนว่ะ
อืมโอ
ผัวก็โอ๊ยกู้ข่อยอยากนอนกันเออ
เพิ่นไปที่ใดซะบัดนี้
ไปแต่ไปดำนาไม่ใช่ไปดำนาไปรถเจ้าข่อยพาลูกว่ะ
โอ้ แม
อืม่
นๆ
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน
บ่แม่นถ้าว่าเราไปบัดสิอันทางพ่อบัดเป็นผู้ชายเนาะสิเบิ่งลูกบ่กุ้มคือว่านั่นแหละ
โดย จะเบิ่งลูกบ่กุมก็จะ แล้วนะแต่เบิ่งตุลุงก่อนก็เบิ่งลูกของบ่กุมบอกเช็ดโตลูก
บ่
อืม
เด้อข่อยจะไปดำนา
โดย
ประมาณดำนาข่อยฮ้อนจุไผจะตรวจกิโลทีบไม่ไหวข่อยป้ารถถีบผู้
โอ
อืม
เออ้ เข้าไปนำเอา เมื่อเนี่ยจ้านังเมื่อเนี่ยเมื่อเฮือนเนี่ยว่ะเป็นนางเด้เต็งว่ะกิโลทีบมาไว
อืม
เป็นนักเป็นน่ะไปเราก็ถีบเขาไปหนทางผู้ไปเราถีบไปรถไถแดงผู้มันไข่แห้ง
บ่
อือ
เออ
โตะใส่ โตะใส่ลูกสาวอันกกเลา
ว่าแนวเจ็บแห้งว่ะ
อา
ข้อยก็ย่างห้วนอยู่แล้วข้อยก็ มันแนวมันสั่นจังซี่เด้มันอี
อืม
เด้
แดง
ไข้
น่ะเริ่มสั่นแล้วเด้น่ะ
อือ
ไข้ขึ้นแรงเนาะ
เจ้าอย่าปะอันน้องแดงเด้อ
โดย
เบิ่งเพิ่นตลอดเวลาไข้คือว่าแหละบัดเวลาขึ้นแรงก็คือว่าแหละสะวัดหนาว
มีแต่เอาน้ำ
โดย
เข้าเดะ
มีแต่เอาน้ำเนาะลูบ
แม่น
ให้
กินยาหยังแหน่ซะยาตรีไข้ซื่อ
อาการไข้ มันลดพี่น้องเอ้ย
กินใจไข่ก็ข้าวเช้าก็บ่ได้กินกินนี่ก็บ่ได้กินแบบคุมกินจาบ่กิน
เจ็บหัวนำบ่
เจ็บหัวนี่แล้ว
กินแล้ว
อืม
กินแล้วกินต่อเนื่องเด้อกินตามที่หมอเพิ่นวางไว้เด้อยานั่นเด้อกินต่อเนื่องมันจั่งสิ
โดย โดย น้ำบัดเช้าแล้วก็อันน่ะพาก็มีว่าอื่นน่ะพาไปกวดเบิ่งว่าลูกความเพิ่นก็มีแล้ว
เซา อืม
เออเฮาว่าไปเบิ่งเฮาเกี่ยวชักชาจะช่วย ประจานเข็มบาดนี้บ่เคยทัก
โอ้
4
ย้าน
เออ
ชั่วโมงกินเทื่อหนึ่งยานะ
ย้านบ่ได้แหละ
อืมประจาน
ซั้นมันก็บ่เซาเดะเนาะ
บ่จานเข็มบ่จานบาดนี้ มันเคยจานบาดนี้ชวนไปชักจาก็บ่ไป
อืม
บ่ไปดอกแม่เอ้ยว่าจานเข็ม
โดย
มันเคยมันเป็นแหละมันต้นรุ่นก่อน แม่ดำนาก็ยังเป็นแม่เจ็บขึ้นไปจอบเอา อยู่นพอเฮ้ยเฮ้ย แต่บอกเจ้าดำนาเด้อว่ะ
อืมสิขึ้นมาเบิ่งลูก
เออก็สิเบิ่งลูกว่ะ
เออ
ข้อยก็ลกกล้าท่าชาวผัว
<laughs>
ข้อยไปดำนาผู้เดียวคนข้อยก็เลี้ยวหน้าหลังก็ขึ้นมาแล้วผัวก็
โดย
ข้อยเขาก็บ่จักในเหตุเนาะ
โอ้ฟืนไฟนี่แบบใช้อยู่นี่เลยเปิดน้ำอยู่นี่พี่เนาะ
เขาก็บ่จักในเหตุบาดนี้
โอ้คักๆๆพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ไหลแล้วบ่นี่น่ะ
โดย
เพิ่นใส่ได
อ๋อแล้วเรียบร้อยบาดนี้เนาะ
ไดจุ่มอันนี้เนาะ
มีไผเข้าเรียบร้อยแล้วบ่นี่ใช้ไผหยังอันนี้น่ะ
อืม
ไผแสงอาทิตย์นี่บ่
แสงโซลาร์เซลล์เนาะ
แสงโซลาร์เซลล์พี่น้อง
โอ้ โอ้น้ำ พี่น้องมื้อนี้จังว่าจังใดเนาะมาหาน้องแพรวกับน้องแพรวบ่อยู่พี่น้องมาหาน้องแดง <laughs> น้องแดงเป็นไข้ โอ้ยมื้อนี้เป็นจังใดเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้นี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดไหลจุ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยมื้อนี้เนาะพี่เนาะจักเป็นจั่งใด
เพราะว่ามันสิดื้อยาแล้วพี่น้อง
อ่าฮะน้องแดงกับน้องแดงเป็นไข้เพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่สำบายเพิ่นก็
เรื่องแน่
เป็นไข้เป็นหนาว
เช้า ตอนเที่ยงตอนแลงอิหยังยังบ่ได้กิน มันถ้ากินบ่ต่อเนื่องกินบ่ครบนี่มันสิหายากเป็นไข้ เพราะฉะนั้นแล้วให้เรากินตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนแลงถ้ากินยาเป็นพักไว้
เพิ่นก็มีต้นอัน หมากลำไยพี่น้องมาปลูกไว้เนาะ
ก็เข้าใจเนาะก็ทางน้องเพิ่นเพราะว่าเบิดหลายแล้วล่ะเป็นไข้พี่น้อง
อ้าวมาทางนี้บัดเห็นน่ะนะน้องแพรวเพิ่นมาแล้วพี่น้องกับแม่เพิ่นเนาะ สงสัยแม่เพิ่นไปตามเอาเด้นี่ โอ้
วันบ่
โอ้ <laughs> ไม่ใช่น้องแพรวนี่
พาน้องยั่วน้องไปลิ้นไปเลยไปนํเอา
บ่ อ๋อเพิ่นมีจักรยานขี่ให้เนาะรถถีบขี่ไปเรื่อยๆเอ้ยโดย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย มีรถขี่มันก็สิไปไกลได้แหล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ลูกมีเพิ่น
พี่น้อง เฮ็ดหยังเอื้อยนะ เฮ็ดหยัง
ลูกมีเพิ่น
โอ้ให้ลูกสาวแดงบ่
โดย เขาน่าเพิ่นกิน
พี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นก็เอาใจใส่อะดิอันนี้ เพิ่นอยากกินนั่นชนร้อนๆบ่
หมกกินข้าว
โอ้ไปกินข้าวแล้วลวกมีไว้ให้ลูก
โดย
ผูกพังเนี่ยค่ะหุ่นเนาะกินหยังเด้อันนี้ กินปลาซุ่มเลี้ยงกันหยังส้มตำบ่นี่ นี่แหละนี่คือมีผัก
กินซีนผักกินซีน
โอ้กินสิไผมาเลี้ยงมานี่
โดย
ไผเอามาเลี้ยง ทางไหน <laughs> ซื้อเองบ่
โอ้
ไผจะเลี้ยง
ชื่อว่าไอเวียง
โอ้มื้อนี้บ่
โดย
โอ้โต
ไอเวียงและชื่อมา
มาเลี้ยงประจำเนาะเพิ่นเนาะ
โดย
ป้ากินของอร่อยคู่มื้อเด้อสะนี่เนาะโดย
โดย
ดีใจนำเอ้ยที่มีหลายคู่หลายคนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เนาะ
โดย
โดยดีใจนำสู้ๆต่อ
โดย
ลูกสาวก็บ่สำบายทางเจ้าไข้แน่แล้วแม่นบ่
โดย ใครเนี่ยแหละ
โอ้โดยโดยจังได๋ก็เบิ่งแยงกันต่อไปหั้นแหละเฮ็ดแนวใดเนาะ
โดย
เพิ่นก็บ่สำบายพี่น้องก็
โดย
ไปหาน้องแพรวก็บ่เห็นบ่มีไผ
เดินเรา
เพิ่นเพิ่งจะมากินนี่
มาแล้ว
แม่นก็เลยเดยมาหาน้องแดงน้องแดงก็บ่สบาย
โดย
โดยก็ได้ยินข่าวอยู่เนาะว่าเอ้าไปเบิ่งน้องเดงก็ไข้หนักก็ดีบ่วะ
โดย
ก็เลยมาแวะเฮือนน้องแพรวก็เลยย่างมาหาเฮือนน้องเดงพ่อพี่น้องเนาะ
โดย
อ่ะจังใดก็ทั้งน้องก็กลับก่อนเด้อเด้อ
โดยสบายดีน้องสาว
โดย โดยสบายดีโดย โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะสาวนวลก็มาหาน้องแดงกับน้องแดงบ่สบายเพื่อนพี่น้องเพิ่นก็อือๆอังๆแน่เนาะโดยก็บ่เป็นหยังพ่อพี่น้องเนี่ยเจ็บแนวไข้ก็บ่มีไผอยากเป็นมันฮอดมื้อฮอดวันของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะโดยเจ็บไข้ยังมีช่วงหายอารมณ์ป่วยเป็นนี่เป็นหันว่าสิยากอีกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ ทักทายเข้ามาได้เนาะไถ่ถามเข้ามาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี